ดูดวงชาวราศีเมษงูกัดแต่เงินเราไม่ยอมไปกัดของเงินคนอื่น ดวงแปลกรวยแรงอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านรวยแรงอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งชาลอต มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จทำไมไม่ไปกัดเงินคนอื่นมากัดเงินเราไว้ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นให้ดีโชคชะตาของท่านแรงมาอย่างมาก The Sun บ่งบอกถึงความเร่าร้อนร้อนแรงไฟแผดเผา นะครับความร้อนแรงเกิดขึ้นมันเกิดความอารมณ์ขึ้นมาก็ได้นะความปวดหัวแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี The Sun นะครับ แล้วปักธงตรงมาแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัว นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงมาติดต่อการค้าเจรจาอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่าน ธุรกิจการงานการเงินจะรุ่งโรจน์ประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคแต่ควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้น ก็งูเล่นงานแต่เราไม่กัดเล่นงานคนอื่นโชคชะตาปัญหาที่มันเกิดขึ้นท่านได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายงูเปรียบเหมือนเพศตรงข้าม จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาก็ได้ จะเล่นงานตัวท่านเขาเรียกว่าโหดเขาเรียกว่าดุแรงเขาเรียกว่าหึงแรงแล้วผมบทจะดีก็ดีสุดบทจะร้ายก็ร้ายสุดพลิกไปพลิกมาในโชคชะตาด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง The World แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงรอวางแบบแผนล่วงหน้าไว้แล้ว นะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเกิดความเร่าร้อนร้อนแรงในโชคชะตามันต้องรวยเดี๋ยวนี้มันต้องปังเดี๋ยวนี้มันต้องประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทอง ครับถ้วยใหญ่ถ้วยซึ่งมีอำนาจบารมีวาสนาต้องมีโอกาสทองเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆครับผมถ้าท่านไม่มีแปลกแล้วในโชคชะตาเพราะว่าปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายได้รับมากเยอะเกินไป ครับผมโอกาสทองโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบคว้าไว้นะการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ครับผมมีแต่คนเมตตาเอ็นดูเกิดเมตตามหานิยมเพราะว่าดวงตกตำแหน่งบุญครับผมราชสีห์มานอนซบตักหรือว่าตัวท่านนะครับผมเป็นราชสีห์ถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ถ้าท่านเป็นหญิงบ่งบอกได้เลยว่าคู่ครองของท่านมีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมเทพเทวดาฟ้าดินลงมาจุติผมเลือกคู่ได้ดีเหลือเกินครับผมจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญต้องปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นกิ๊กกักกุ๊กกิ๊ก นะครับแฟนน้อยแฟนหลวงปราบให้หมดอย่าเข้ามายุ่งกับสามีของฉันภรรยาของฉันนะครับอย่ายุ่งนะครับผมผู้มีบุญบารมีวาสนาเราตัดสินใจเลือกเขาแล้ว นะครับเลือกคนที่ใช่ นะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอกับแฟนเก่าเพื่อนเก่านะครับเข้ามาเจรจาต่อรองนะครับผมจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ท่านนะครับผมไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับให้พูดยังไงให้ทำอะไรท่านไม่ต้องหวังความช่วยเหลือจากใคร ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาไม่มีใครให้ท่านกู้หรอกไม่มีใครให้เงินง่ายๆหรอกนอกจากคู่ครองที่มีบารมีของท่าน นะแต่บารมีของท่านอาจจะเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเห็นงูหรือไม่ ที่ข้องเกี่ยวพันมือรอบพญาครุฑ องค์บอกถึงคู่ที่เข้ามามีในลักษณะสองคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นะครับทำยังไงดีปล่อยไม่ได้นะปล่อยก็เสียดายหรือเปล่านะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจกก็เพราะว่าโชคชะตาของท่านมีโอกาสทองเข้ามาน้อยท่านจงรีบคว้าไว้ถ้าปล่อยไปเสียดายตายเลย นะผมตกตำแหน่งครอบครัวครอบครัวแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ถ้าจะมีโอกาสทองโอกาสบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่โชคชะตาของท่านเหมือนโดนกักขังไว้ในกรงทอง มีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาแต่โดนกักขังไว้ไปไหนไม่ได้ แล้วมีดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นไปไหนไม่ได้เลย นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะพระราชาถือเหรียญนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแถมยังมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็ต้องระวังกันสุดๆนะผมก็ด้วยบารมีวาสนาท่านมันหน้าตาดีคนมันสวยให้ทำยังไงคนหล่อให้ทำยังไงอ่ะผมไปไหนสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัตติดกับดักดวงชะตาของท่านแรง นะผมเพราะฉะนั้นหนุ่มๆสาวๆเข้ามาลุมเล้าโชคชะตาตกตำแหน่งนะครับพระราชานั่งบนบัลลังก์เขาเรียกว่านั่งเข้ามามีเขาเรียกหัวกระไดไม่แห้ง นะครับผมเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆ นะครับผมปราบศัตรูหมู่มารถึงเวลาแล้วหรือยัง นับหนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จท่านจะได้จับมือกับใครบางคน partner ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะครับผมเข้ามาร่วมหุ้นก็ได้นะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วจะต้องมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มีดดาบปักลงกลางใจสามทีเจื้อเจื้อเจื้อโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ดิ้นทุรนทุรายกับพื้นร้อง นะครับผมร้องแทบจะทนไม่ไหว ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับพวกเธอ พูดเพราะไปแล้วเนี่ย พูดเพราะพวกเธอ ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับพวกเธอพวกเธอถึงทำให้ข้าพเจ้าเจ็บแสบปวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน พวกมันดีกว่าพวกมันข้าพเจ้าไปทำอะไรพวกมัน นะผมมันทำถึงให้ข้าพเจ้าเจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเคยทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยหรือยังไง นะผมเพราะว่าโดนมาอย่างหนักนะผมดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะไฟกลับกล้าที่จะพัฒนาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามาประยองบังเกิดก็เข้ามาสิครับ ก็เข้ามาสิครับ <laughs> ก็เข้ามาสิครับกลัวหรือเปล่านะผมในเมื่อโชคชะตาตกตำแหน่งเงินทองทุ่งข้าวเหลืองอลามเอ็มเพสครับหัวใจปองโตหารคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังท้องฟ้าสีคราม นะครับนะครับเข้ามาข้องเกี่ยวพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดหาเรื่องใส่ตัว นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันเอ็มไฮเปอร์เพนตกตำแหน่งก็เรียกว่าโชคชะตาเทวดาเข้าข้าง นะครับท่านเชื่อเรื่องเทวดาเข้าข้างไหมเทวดาเข้าข้างทำอะไรก็จะราบรื่นแช่มชื่นเหมือนกับมีอะไรบางอย่างดลบันดาลให้มันบังเกิดแต่อย่าเข้าใจผิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนทำเองเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราเชื่อตามหลักนะครับผมคำทำนายดวงก็คือไสยศาสตร์เพราะฉะนั้นท่านต้องเชื่อว่าบังเอิญเรื่องบังเอิญในโลกนี้ไม่มีจริงท่านได้ฟังคลิปนี้ก็แปลว่าไม่มีจริงนะบังเอิญที่จะได้ฟังหมอซันก็แปลว่ามีบุญกุศลวาสนาร่วมกันมานะครับผมโชคชะตาอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาจะมีเงินมีทองอัศวินนำพามาไม่ขาดมือไม่ขาดสายมีกินมีใช้ตลอดมีของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการรถใหม่ป้ายแดงรถบ้านภรรยาหนึ่งสองสามสี่ห้า ครับผมวุ่นวายไปหมดเราต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วอดทนอดกลั้นในโชคชะตาใครเป็นผู้ที่อดทนมากที่สุดผู้นั้นเป็นผู้ชนะ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ